ทีนี้มาดูคนวันพุธกันบ้างคนวันพุธพุธนี่มีกลางวันกับกลางคืนนะจ๊ะเออทุกคนขาคนที่เกิดวันพุธกลางคืนอีฉันบอกเลยถ้าคุณทําบุญถูกที่รวยฉุดไม่อยู่คนวันพุธกลางคืนคุณรู้ไหมว่าคุณมีของดีอยู่ในตัวคุณจะมีเหมือนแบบ หมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะถึงคุณจะเชื่อไม่เชื่อมันมีเองคนที่เกิดพุธกลางคืนนะคะทุกคนเขาบอกว่าให้ไหว้แบบของดำให้ไหว้แบบออ,องค์อนุ่นนี้อะไรอย่างนี้คุณลองไปศึกษาดูนะคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้ามีที่ไหนที่มีที่เขาไปไหว้ๆกันนะ่ะใช้ของดำไหว้อะทุกคนคุณไปไหว้เถอะไม่ได้เสียตังค์เยอะ เขาจัดชุดยี่สบาทห้าสิบาทอะไปไหว้เลยนะคุณเจอที่ไหนคุณไปไหว้เลยคุณไม่ต้องรอดวงจันทร์เต็มดวงคุณไม่ต้องรอวันขึ้นสิบเท่านั้นบวกสิบเท่านี้ลงสิบเท่านั้นไม่ต้องรอคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าไหว้เป็นถ้าขยันไหว้ถ้ารู้ว่าตัวเองเกิดพุธกลางคืนต้องไหว้อะไรทุกคนบอกเลยสุดปังปังปุริเย่ไม่ต้องรอเลิกงามยำดีไม่ต้องรอให้โหราศาสตร์หรือโห่คนไหนมาบอกว่า องคืนวันที่เแ่วนี้จะต้องเตรียมของดํากี่อย่างไม่ต้องมีเวลาไปไหว,ว้เลยวัดไหนมีไปไหว้เลยนะคนวันพุธกลางคืนนะไปไหว้เลยนะคะเพราะคุณมีของดีในตัวคุณไม่ต้องไปรอเลิกเลยแบบสะดวกเมื่อไหร่ไปไหว้วัดไหนที่มีพระราหูวัดไหนที่มีการไหว้พระราหูหรือว่ามีองค์ท่านอยู่ไม่ต้องรอเลยทุกคนเอาง่ายๆนะทุกคนก็รอฟังว่า อโหรือโหราศาสตร์หรือหมอดูคนไหนจะบอกว่าต้องไหว้ลาหูเมื่อไหร่แล้วไม่คิดกันบ้างเหรอว่าพระราหูที่เขาปั้นไว้ที่มันมีลูกแก้วที่มันต้องรอท่านถึงจะได้กินของดําจากคุณนะ่ะคุณลองนึกดูดีๆนะคะคนวันพุธกลางคืนมีทั่วโลกถ้าเราไม่รอเราไปไวหว้ท่านเห็นไหมทุกคนท่านจะมีพลังเลยท่านจะมีพลังนะคะเพราะฉะนั้นอยากรวยอยากปังอยากเฮงอยากถูกหวยอยากอะไรนะ คนวันพุธกลางคืนไปไหว้ของดําไปไหว้พระราหูเลยไม่ต้องรอเลิกงานยามดีไม่ต้องรอใครบอกนะจ๊ะทีนี้วันพุธกลางวันกันบ้างทุกคนวันพุธกลางวันนะถ้าคุณหมั่นสวดมนนั่งสมาธินะพุธกลางวันนะคะบอกเลยว่าชีวิตนี่แบบไอ้ที่ติดขัดอยู่ไอ้ที่แบบว่าคนวันพุธคือจริงๆเอาตรงเนาะคนวันพุธกลางวัน่ะมักจะมีปัญหาทุกคนสังเกตตัวเองไหม เออถ้าไม่มีปัญหาก,ก็แล้วไปนะคะก็ให้สังเกตคือมักจะแบบว่าวันพุธกลางวันน่ะมักจะมีแบบว่าคิดเล็กคิดน้อยนอยนอย้นอยใจสามียังไม่ทันว่าอะไรเลยแค่เดินเฉียวหน้าแค่นี้ก็แบบอย่างเงี้ยลูกยังไม่ทันอะไรทําอะไรให้เลยก็โมโหเอ,อ่อเดี๋ยวก็มีปัญหากับแม่ผัวพ่อผัวแม่พ่อตาแม่ยายเดี๋ยวก็มีปัญหากับไปเลื่อยเปื่อยเลยวันพุธกลางวันคึอนอ้น้อยน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอะไรหยุมยิมหยุมยิมหยุมยิมในใจเสมอเสมออ่ะคนวันพุธกลางวันนะะ่ะนะคะเขามักจะมีอะไรในใจหยุมยิมหยุมยิมนิดนึงนิดนึงไปไดดยินอะไรมาก็คิดว่าแต่เขาว่าตัวเองสมศัดท,ทั้งทั้งจริงๆเขาไม่ได้ว่าใครเลยอย่างนี้นะรับเป็นคนที่รับคิดมากอะไรอย่างเงี้ยวิธีการแก้ของคนวันพุธแล้วจะลุ่งแล้วจะดีแล้วจะเลิศแล้วประเสริฐสีมากๆทุกคนสวดมนต์หันไปสวดมนต์นั่งสมาธิ ไม่ต้องเยอะเลยไม่ต้องอะไรมากเลยทุกคนสวดบทสวดบทสั้นๆให้ได้สักวันละบทสองบทฝึกไม่ต้องแบบเครียดไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเยอะเองนะค่อยๆทําเดี๋ยวทําเยอะเองเหมือนอีฉันค่อยๆสวดบทน้อยๆน้อยๆทุกวันนี้ทุกคนไม่รู้โอสามสี่ห้าใบชุดแบบอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่สวดไม่ได้อันนี้ไม่สวดไม่ได้มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเป็นเองทุกคนสวดไปสวดไปสวดไปเดี๋ยวเป็นเอง นะคะทุกวันนี้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โอ้โอบทนี้ยังไม่สวดไม่ได้ไม่ได้ข้ามไม่ได้ข้าไม่ได้วันนี้รีบมากรีบมากหลวงพ่อหลวงพ่อหนูขอแค่นี้ไม่ได้เลยนะเฮ้ยเอาหน้าเอาหน้าอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็จบละเอาจนจบมันเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเป็นเองนะคะค่อยๆเริ่มนะคนวันพุธกลางวันนะคะแล้วชีวิตคุณจะแบบคือพุธกลางวันเนี่ยจะต้องแบบสมูทนะคะนะคะอ่าจะต้องแบบสมูทอ่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะอยู่ในความสมูทนะคะเพราะว่า เหมือนคนขี้ใจน้อยต้องบอกแบบนี้นะคะพ,พูดกลางวันจะขี้ใจน้อย